เฮ้ย ควันออกปากเย็นมาก
How old are you? โอเคตอบ
ฮัลโหล
มา Accel
เฮ้ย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  มีลูกศรในดอตเตอร์ดูดิ
ไหน
เนี่ยตรงไฟนีออนเนี่ย ไฟ
อ๋อ
UV
ใช่ Easter egg อะ อีกแล้วไปให้กูโดนผีหลอกอะ
เฮ้ยมันชี้ไปไหนวะ ตุกเลย
นี่มีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ เอาวะ วงเวทอะ
เริ่มก่อน
เดี๋ยวทิ้ง
เฮ้ยมันต้องเป็นแบบ puzzle แน่นอน
งานไปดีกว่า
ไป
ตกใจ
มาบ้านนี้แน่นอนนี่ไง
โอเค อุ้ยหิมะตกเชี่ยโคตรสวยเลยกล้อง
เชื่อ ไหนวะ
โอเค
เฮ้ยว่าหิมะตก โอ้โห
อันนี้ไฟฉายแรงใช่ไหมวะจำไม่ผิด เชี่ย
โอ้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 จู่ๆกระตุก What the fuck
ใช่เปิดไฟฉายปุ๊บกระตุกเลย
เรา ร้อยวันพันปีไม่เคยกระตุก โอ้
โอเค
เฮ้ย มันกระตุกอะ กดไงวะ
เดี๋ยวเตอร์เอาอุณหภูมิไป แล้วก็ EMF แล้วกัน
มันเปิดยังไง นี่กล้องในบ้าน
โอเค กูเปิดประตูไปแล้ว7
เสียงนาฬิกานับแล้วอะ
ไฟไม่ติดด้วยโอเค7 5อากาศมันเย็นงี้ตลอดเลย แล้วให้กูอยู่คนเดียวได้เวลาละ เข้ามาแล้วบอกด้วยกัน
กำลังเซ็กฉากอยู่ไง
1 hour later.
เข้ามาแล้วใช่ไหม
มาแล้วโอ้ยยังมืดเลยยังไม่เปิด
โอเค
อ้าว
คัทเอาท์อยู่ไหน
เปิดไฟกดอะไรวะ
คลิกก็ได้
ออกคลิกขวา
ว้าว 4.5 3.6 3.6 0.3 ข้างหน้านี้ เฮ้ 4 0.9 อุณหภูมิลดหวบแปลกๆแต่ว่า หันทางซ้ายนี้ 0.2 เสียตกใจรูปฮิตเลอร์หรืออะไร
ลองวางไว้ก่อน
แล้วถ้าเป็นห้องข้างล่าง 4 2 3
งั้นติดดอทไว้หน่อยแล้วกัน
เอ 8 2 เอ้ยอุณหภูมิกลับมา เสียงอะไรแอดแอดไปหาเปิดไฟดิ
นี่ไง
เฮ้ย-3 เมื่อกี้ลบอยู่แป๊บหนึ่ง
แต่ว่ามันเดินเดินห้อง
เฮ้ยไอออกปากโอเคไอออกปากแถวนี้แหละห้องนี้แหละ
มันเดิน
เนี่ย
เฮ้ยเตอร์บูชายัน
-1 ว้าว บูชายันเหรอ เอาวะ ได้เวลาแล้วแหละได้เวลาออก
เอ้าเฮ้ยเตอร์เดี๋ยวนี้เรา ไอ้เหรอ
ฮะอะไรนะ
เราวิ่งเหนื่อยได้เหรอเมื่อกี้เสียงกูหอบดังมาก
มันวิ่งเหนื่อยมาได้หลายแผ่นแล้วนะแค่มันไม่หอบดังเฉย
เฮ้ยแต่แพทสไลด์หนอน แต่แพทสไลด์หนอนวิ่งนี่คือนี่นะเว้ยไม่เหนื่อย
ๆเออก็แค่แผ่นนั้นอะ หลักฐานแรก freezing temperature อยู่ไหนวะ freezing ไป ก็อยู่
เฮ้ยเจอหิ่งห้อยหิ่งห้อย
โอเค freezing ghost orb แจ๋ว
เหลือ
โอเค เห็นละ
Revenant Yurei
ghost orb ว้าว
Hantu
ชัดเจน
เอา DOTS ไปติดอีกสักที่ดีกว่าวะ
เตอร์เอาที่เช็คลายนิ้วมือแล้วก็ spirit box มาละ
DOTS อีกสักที่แล้ว
โจ
เราต้องไอ้นี่ด้วยนี่เราต้องไป
Ghost Writing โจเอาหนังสือไป
ต้องทูบไปจุดด้วย
DOTS เราแปะอยู่แล้วใช่ไหม
เนี่ยมันกำลังเกี้ยวกราดด้วย
เอาดิ
มันกำลังเกี้ยวกราด
งั้นก็เอาไป งั้น
เชี่ยกูถือได้อย่างเดียวอ่ะถือไปเช็คไม่ได้
เดี๋ยวเตอร์เอาหนังสือโจยังไม่ได้เอาหนังสือไปใช่ไหมโอเคเตอร์เอาหนังสือไปละ
ยังไม่ได้เอาไป เอาไปเช็คกัน เนี่ยดูมันเกี้ยวกราดที่มหาไว้ป่วงเลยต้องไปทำให้มันใจเย็นหน่อยละ ตัวไหนเกี้ยวกราดวะ
ไม่รู้ดิ ไม่ได้อ่าน ยูเลถ้าเราด่ามันจะล่าง่ายมั้งมันจะโกรธง่าย
เราสามารถจุดบน
ถ้าจำไม่ผิด
เราจุดได้เลยป่ะวะ
จุดไปจุดในห้องมันดีกว่าจะได้ง่ายดี ไม่วิธีจุดก็แค่ถือธูปแล้วกดเอ้ย
อุ้ยเหี้ย
ว้าวว้าวไม่มีกล้องว่ะสวัสดีครับ
โอ้โหไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
เฮ้ย มันไม่ได้ล่าใช่ไหม
ไม่ได้ล่าไม่ได้ล่า
เพราะว่ามันยืนนิ่ง <laughs> โอเค ใช่เพราะว่าถ้าล่าเมื่อกี้กูก็ตายไปแล้ว อ่า โจอยู่ไหนออกไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ล่า ยังไม่ได้ออก
โอเคไปะ งั้นเราไปกูทิ้งไฟฉายไว้ก่อนเลยเอาไว้ส่อง ไปเอาอันใหม่ก่อน
เฮ้ยแต่มันมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมวะ
ก็อันนี้ไงก็แค่หลอกเฉยๆ
หรือว่ามันทางบ้านเลยวะเนี่ย
ก็ผีหลอกมันก็หลอกได้ทั้งบ้านเลย
ดุ้งอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังไปเอาไฟฉายใหม่ ไป
โอ้ดุ้งนะดุ้งนะ ดุ้งเงียบด้วย จุดยังไงวะโอ้ยนี่ไง
วางไว้สักตรง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี้แล้วกัน ปิดประตูด้วย
เอาหมดแล้วโคตรไว
เฮ้ยเขียนปะวะไม่เขียนรอยปากกา
ในห้อง
อ่า ฮัลโหล โอเค Where are you? Are you here? How old are you? ไม่คิดจะอยู่เป็นเพื่อนกูเลยอะ
นะแค่ไปเปิดห้องไงเผื่อเตรียมตัว
<laughs> How old are you?
เฮ้ย ควันออกปากเย็นมาก
How old are you โอเคตอบ
ฮัลโหลมันฮัลโหลอ่ะรู้แล้วใคร
มา ฮัลโหล เสีย
มันฮัลโหล
เมื่อกี้ขนกูลุกเลย
เสียงผู้หญิงด้วยก็อาเจเมื่อกี้นั่นแหละ
ใช่ใช่ผู้หญิงผู้หญิง มันพูดว่าฮัลโหล กูไม่ได้จิตไม่แน่ใจได้ยินว่าโย
เออ
โยแบบนึกว่าวัยรุ่น โย โอเค spirit box อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ย โอนนี่ไง
โอนเลียวโอนเลียว
โอนเราได้โอน
overview photo image ghost โอนเลียวอยู่ไหน
ได้ยินแบบชัดเจนเลย
โอนเลียว
ฮัลโหล เมื่อกี้แบบฮัลโหลเลย กลับบ้านนะกลับบ้าน
เดี๋ยวตาแรกก็ชิวๆไป
ตาแรกไม่ค่อยเท่าไหร่โอ้โหโดนจ้าเอ๋ รอบนึงไม่มีกล้องด้วย
Welcome back นี่โหมดง่ายเหรอหรืออะไร
เฮ้ย ไม่ง่ายนะฮะ
อ๋อ ตังค์มันค่อยๆเพิ่ม โอเค โอเค จะคือแบบถ้าได้20 30เงี้ยกูเดาว่าโหมดง่ายได้เลย แต่โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตังค์ได้เพิ่ม ตังค์ได้เพิ่ม หลักร้อยอยู่ เอ้ยเวล80 แล้ว
ไม่ใช่หมด
ว้าว วันนี้แค่นี้ใช่ไหมหรือว่าไง
แค่นี้ก่อนก็ได้วันนี้เรามาเทสไง
โอเค